ทุเรียนระยะ 45 วันอันตราย ในสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 15 มีนาคม 2568 พี่ๆเกษตรกรชาวสวนทุเรียนจังหวัดแพร่ จะเห็นการพัฒนาของผลทุเรียนมีขนาดเท่ากับกระป๋องนมแล้ว และเพื่อให้ได้ผลทุเรียนที่มีขนาดใหญ่สมบูรณ์ เราควรตัดแต่งผลทุเรียนออกบ้าง พี่ๆเกษตรกรชาวสวนทุเรียนบางท่านพอเห็นผลของทุเรียนเยอะๆ ก็แอบเสียดายที่จะต้องตัดแต่งลูกทิ้ง ต้องบอกเลยว่าอย่าไปเสียดาย เพราะถ้าเราไม่ตัดแต่งผลทุเรียนออก จะทำให้ผลของทุเรียนเล็ก ไม่สมบูรณ์ และผลไม่มีคุณภาพ ทำให้ขายไม่ได้ราคา การตัดแต่งผลของทุเรียนจะทำให้ต้นทุเรียนสามารถส่งอาหารไปเลี้ยงผลที่เหลือได้เต็มที่ ทำให้ผลโตเร็ว มีคุณภาพดี โดยเราจะตัดผลที่ไม่สมบูรณ์ มีรูปทรงบิดเบี้ยว ก้นจีบทิ้ง และเก็บผลที่มีลักษณะหนามสวย ขั้วผลใหญ่ และไว้ผลเดี่ยว ให้มีระยะระหว่างผล 30-50 เซนติเมตร ถ้าไว้ผลเป็นกลุ่ม ให้ไว้กลุ่มละ 2-4 ผล ห่างกันกลุ่มละ 1-2 เมตร และผลที่อยู่ติดกันควรใช้กิ่งไม้ หรือกาบมะพร้าวคั่นระหว่างผล และควรเสริมความแข็งแรงของกิ่งและผลทุเรียน โดยการผูกเชือกฟางโยงกิ่งทุเรียนกับลำต้นและกิ่งใหญ่ เพื่อป้องกันลูกทุเรียนไม่ให้หลุดร่วงง่ายเมื่อมีลมพายุ และให้กิ่งสามารถรองรับน้ำหนักของทุเรียนได้ ทุเรียนในระยะนี้ต้องการธาตุอาหารเพื่อขยายผล และสร้างเนื้อ จึงจำเป็นต้องให้ปุ๋ยทางดินที่มีตัวหน้าและตัวท้ายสูง ซึ่งจะเป็นการให้ปุ๋ยทางดินครั้งที่ 2 นับจากดอกบาน โดยให้ปุ๋ยเคมีสูตร 15 5 20 หรือ 14 9 20 ร่วมกับการพ่นปุ๋ยเคมีทางใบ สูตร 18 6 12 หรือ 20 20 20 และพ่นธาตุอาหารรอง เช่น แคลเซียม แมกนีเซียม อัตราชนิดละ 20 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร ถ้าต้นทุเรียนมีการแตกใบอ่อนในช่วงนี้ ใบอ่อนจะดึงอาหารมาใช้ได้มากกว่าผลของทุเรียน ทำให้อาหารไม่พอที่จะไปเลี้ยงผล ทำให้ผลบิดเบี้ยว พูลีบ รูปทรงไม่สวย ผลหลุดร่วงเสียหายได้ ดังนั้นพี่ๆเกษตรกรจำเป็นจะต้องเข้าตรวจสวนทุเรียนทุกวัน โดยสังเกตว่ามีการแตกใบอ่อนหรือไม่ ถ้ามีการแตกใบอ่อน ต้องเร่งให้ใบอ่อนแก่เร็วขึ้น และเพิ่มธาตุอาหารให้กับผลทุเรียน โดยการให้ปุ๋ยทางใบ สูตร 0 52 34 อัตรา 20-30 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร ร่วมกับธาตุอาหารรอง แมกนีเซียม ศัตรูทุเรียนในระยะนี้ที่พี่ๆเกษตรกรต้องระวังคือหนอนเจาะเมล็ดทุเรียน ที่เกิดจากผีเสื้อกลางคืนที่มาวางไข่ ไข่จะใช้เวลาประมาณ 5-7 วันจะฟักตัวเป็นหนอน เมื่อหนอนเจาะเข้าไปด้านในของผลทุเรียนแล้ว จะไม่มีทางแก้ไขได้ ทำให้เนื้อทุเรียนเสียคุณภาพ ไม่สามารถขายเนื้อทุเรียนสดได้ ต้องนำไปแปรรูปทำให้สูญเสียรายได้ไปมาก สิ่งที่พี่ๆเกษตรกรต้องทำในช่วงนี้คือ 1. ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน ต้องตรวจดูว่ามีผีเสื้อกลางคืนหรือไม่ หากพบสามารถพ่นสารป้องกันและกำจัด เช่น คาบาริล อัตรา 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร พ่นทุกๆ 7-10 วัน 2. ใช้กับดักแสงไฟ โดยใช้หลอดแบล็คไลท์แสงสีม่วง เพื่อล่อผีเสื้อกลางคืนตัวเต็มวัยของหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนมาทำลาย 3. ห่อผลทุเรียนด้วยถุงพลาสติก เจาะรูด้านล่างเพื่อระบายน้ำ โดยเริ่มห่อผลตั้งแต่ผลทุเรียนมีอายุ 6 สัปดาห์เป็นต้นไป ก่อนจะห่อผล ควรตรวจสอบและป้องกันกำจัดเพลี้ยแป้ง อย่าให้ติดอยู่กับผลที่จะห่อ หากพบเพลี้ยแป้ง ให้ใช้สารป้องกันและกำจัดเช่น คาบาริล อัตรา 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร 4. เมื่อพบแผลที่ถูกทำลายหรือผลร่วงในสวน ควรเก็บผลที่ร่วงไปเผาทำลายทิ้งทุกวัน ป้องกันการเกิดวงจรของหนอนเจาะเมล็ด สำหรับการให้น้ำในช่วงนี้ ควรให้น้ำประมาณ 200-250 ลิตรต่อต้นต่อวัน